พี่ก็ว่าเย็นนะเนี่ย แค่นี้อาบได้ละ
อาบน้ำไหมครับ
ไม่อา
ตอนนี้6
เอาจริงไหม
โมงเย็นนะครับ แล้วก็
ถ้ามันเถอะก็อาบครึ่งตัว
ปัญหาคือ เขาว่าเป็นคนหนูเขาไม่เคยออกจากเครื่องทำน้ำอุ่นเลยนะครับ
เออ
แล้ววันนี้ไม่มีนะครับ
แมนรับไม่ได้นะเนี่ย
<laughs> ทำไงวะเนี่ย
ไม่มีเหรอ ไม่มีจริงอ่ะ
ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นอะมาแบบนี้จะทำเครื่องทำน้ำอุ่นทำไม ตะเกียบไม่เอาน้ำตากแดดอ่ะ
วาย สตาร์ทรถเอาไปลองถ้อยเสียแล้วแต่ไป
<laughs> มันจะคุ้มกับน้ำมันวะ
เฮ้ย เรายังใช้ซีไลน์เลยนะ ซีไลน์ต้มมาม่านะ
พระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว
ถึงแล้วบ้านเคียงดาว บ้านดอยเคียงดาว
โอ้ตรงนี้แสงสวยมากเลยอะเดี๋ยวนะครับว่าแบงค์ไม่ถึง
อันนี้เขาไปเอาของเขาไปเอานั่นให้เหรอ
จะให้ดูแสงพระอาทิตย์ตกดินที่ เชียงดาวนะครับ
ขอแก้วเขาใบเดียวพอละ เพราะว่าทุกคนกินกระป๋องใช่ปะ
โอ้ยตกดินไปแล้ว
แต่งก็มานั่งสมาธิ
ก็ฝึกเสียงที่รบกวนจะต้อง
ใช่เพราะถ้าจะฝึกจิต
อืม
อย่างนี้
โอ้ยตรงนี้สวยมากเลย
เพราะเราน่าใช้อยู่นะ
นี่สวยมากเลยครับ
น้ำก็คงไม่น่าร้อน ตรงนี้งาม พูดภาษานี่เลย
เหลืออีก650คนที่ไม่ได้มาก็จะไม่ได้ขึ้นนะครับ
โอเคค่ะ สแกนนะ
มีสัญญาณไหม
เดี๋ยว
เอานี่กับผมก็ได้เท่าไหร่
เดี๋ยว
มันไม่มีสัญญาณของผมเดินหาจน
เหรอ เดี๋ยวมีชัยออกไปก่อนละวันนั้น 1,300นั่นใครออก
ในกระเป๋ามี ในกระเป๋ามี ในกระเป๋ามี
พี่ต๋อง
งั้นเดี๋ยวพี่ค่อยไปเคลียร์ให้ของพี่ต๋องเนาะ
ใช่
1,300แล้วนะ โอเค
อาหารมื้อเย็นของเรานะครับ
เท่าไหร่นะพี่
อีก
วันนี้
650 ใช่ไหม
650 มาทานมานี่หน่อยขออาหารหน่อย
ภาพมันไม่เหมือนที่คิดนะ
ไม่เป็นไร น้องอยู่ข้างนี้หน่อย ต้องกินของเปิ้ลให้หมดนะ ขายอาหารไว้แล้วไหมเนาะ
ถ่ายไปแล้ว เนี่ย
เราไม่ต้องกลัวแล้วเราจะได้ไอโฟน 13เขาละไว้ให้อ่านข้อความเขาก็ตึงมาได้ สแกนหน้าอย่างเดียว เมียจะบอกหูแล้วนะเพราะโอ้กับไข่ เนี่ย
เริ่มเย็นแล้วครับ
เย็น
เตาเราได้ยัง
กลับไปดูดิไปเคลียร์ทานหน่อยดิ
เอาอะไรเขี่ย <laughs> มือเหรอ
อืม
ต้อง
เริ่มแดงละเดี๋ยวปิ้ง
ได้แล้ว
ต้องไปอาบน้ำก่อนนะ
เฮ้ยกลัวอะไร
จริงๆอ่ะขันแรก
ขันแรกจะหนาวขันแรกจะหนาวถ้าไม่ใช่ผ่านขันแรกไปได้นะ
ขันแรก
รู้อยู่
แป๊บเดียว
ขันที่สองอ่ะคือจะไม่เอาแล้วคือเอาว่าคนหนู
ไม่เท <laughs>
<laughs> ใช่ไหม ถ้าผ่านขันแรกไปได้อะขันที่สองไม่เอาแล้ว จะเอาชีวิตมาเสี่ยงกับน้ำขันสองขันทำไมใช่ไหม บ้า
ไม่ได้ไปอะไรที่ไหนนะ
อันนี้ไม่หิวกันนะครับไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะครับ
ไม่หิวเลยอ่ะ
แต่ถ้าไม่อาบวันนี้นะ
ข้าวหมดไป 2 จานแล้ว
แต่ทำไมกินอร่อยมันอร่อยนะเนี่ยหมูข้าวผัดอร่อยนะ
อร่อยมันอร่อย
แต่ถ้าไม่อาบวันนี้นะพรุ่งนี้มันก็จะไม่ได้อาบอีกนะ
อาหารเขาอร่อยครับ
นั่นแหละ
พรุ่งนี้น่าจะยิ่งกว่านี้ป่ะ
นั่นแหละมันหนาวนะ
พรุ่งนี้ก็ไปอาบที่โลตัสเลย
ไม่พรุ่งนี้ก็ก่อไฟได้ไม่มีปัญหาเลยนะ ได้ไหม
อากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับ
ตรงเต็นท์เรามันก่อไม่ได้ แต่ถ้าเราไปอาบในสำนักงานได้มีน้ำอุ่นอยู่
เราก็กลัวว่าเขาต่างถิ่นเขากลัวกินอาหารไม่ค่อยได้ นี่เขากินหนักทุกมื้อเลย
ไม่หิวไม่หิว
แทบแบอยู่บ้านแล้ว ยอมเขาจริงๆหมดห่วงครับคนนี้
ไม่ต้องห่วงอันนี้กินง่ายอยู่ง่าย ไม่กินข้าวเหนียวถ้าได้ก็ไม่ได้ข้าวหลามมันก็แย่เหมือนกัน
โดนไป1กระบอกเมื่อเช้า
ข้าวหลามยังมีอีกสอง
ข้าวหลามยังเหลืออีก2
ไม่แต่มันอุ่นๆนะอร่อยนะ
ฮะ ก็เขาปอกตอนนั้นเลยไงครับที่พี่ไปซื้อเมื่อเช้าอ่ะ
มันมีถั่วดำมีถั่วเหลืองอะไรไหม
ใช่ใช่มีให้แยกอีก
มีถั่วดำ
มีใช่ไหม
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวถ้าหิวเราก็เอามาย่าง
อร่อยจริงอร่อยจริงจะหมดละ
จะเย็น แล้วก็
ไม่ค่อยเจริญอาหารเท่าไหร่
พี่ประสิทธิ์คิดถึง
คงได้มาด้วยกันอีกแล้ว
เอาเสียงไหมเอาเสียงไหมพี่ประสิทธิ์คิดถึง
จ้า
จะได้นอนด้วยกันสักหน่อย
จ้า
ถ้าไอ้หนึ่งมาเนี่ยคงจะมา
โอ้โหขวดเขียวไอ้หนึ่ง
<laughs> นะ <laughs> เขาอุ่นแล้วนะ
โอ้ยพ็อกดี
<laughs>
ทำคือ
เอามาถ่ายนี้ถ่ายเมียย่างปลาหมึกนี่หน่อย แบบไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้
นี่คุณศรีภรรยามาด้วยนะครับวันนี้
อืม
มาสัมผัส แล้วก็มาเป็นตากล้องแล้วก็มาเป็นผู้ช่วยในการย่างปลาหมึก ให้คุณสามีทำช่องนะครับขอบคุณด้วยนะครับวันนี้
JibJib channel
ตกลงจะเอาหน้าหรือไม่เอาหน้า
ไม่เอาหน้าก็ได้ หนาว
เป็นยังไง
สุดยอดครับพี่น้องไม่เอาบองประโอนเจ็ดจะนับบอง
โอเคนะเดี๋ยวไป เป็นดาราช่อง
very good very good
JibJib ต่อนะ
ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
<laughs> ขอซับเพิ่มอีกเท่าไหร่ตอนนี้500แล้ว
ฮะ ช่วงนี้500ใช่ไหมขอสัก150,000ครับ
ครับ โอ้
เอาอะไรเอาติ่มใช่ป่ะ คนแล้ว
คืนอ่ะ
ไม่ใช่เปิดแอร์ไหมเมื่อคืนเปิดอยู่ใช่ไหม
ชอบ ต้องหาโอกาสมาอีกแน่พี่จิ๊บ โอเคไหม
อืม
มาเหอะมาให้ถึงเชียงใหม่กันเถอะเดี๋ยวจะพามา
นี่รอบที่5นะครับ
<laughs>
มันยังมาไม่ถึงอีกเหรอ <coughs> ผมไม่ได้มาบ่อยหรอกพี่นี่รอบที่5อันนี้ไม่ได้พูดเล่นด้วย
อันนี้ก็เป็น อะไรนะ บรรยากาศ เย็นๆนะครับแล้วก็ทานอาหารเย็นกันกับ ติดของซีฟู้ดมาย่างนิดหน่อยนะครับ เวลาเราไปเขาเราก็จะโหยหาซีฟู้ด
โอ้พี่จิ๊บ เมื่อเช้าลืมนะถ้ารู้
เวลาเราไปทะเลเราก็จะไปกินหมูกระทะ
ว่าอันนี้เราผมซื้อปลาหมึกแห้งนั้นมาดีกว่าเมื่อเช้าเห็นอยู่
อ๋อปลาหมึกแห้ง
ปลาหมึกแห้งในตู้เย็นก็มี
โอ้โห
แห้งนะ
อืม
ใช่
ไม่นั่งฉีกเอาเลยนะ
ไม่รู้ไงปลาหมึกแห้งในตู้เย็นพี่เต็มเลย
พี่
เหรอ
เออลืมก็ลืมคิดไง
ลืมนึกว่าย่างอย่างเงี้ยมันอร่อยเนาะเย็นๆอากาศนี้เนาะ
อืมมันก็จะสะท้านไปทั้งดอยอ่ะอินอ่ะ
ก็นั่นเนี่ย
ครูเพลงวันนี้ได้กี่เพลงแล้วครับ
3 เพลงครับบรรยากาศพาไป รักอ้ายหมดใจ
เพลงที่สองครับ
อีอย่างอีกวะเอาก็บรรยากาศพาไปกับรักอ้ายหมดใจก็2 เพลงแล้วเนี่ย
เอาเพลงสุดท้ายครับ
เพลงหมดถ้วยหมดจาน
หมดถ้วยหมดจานแบบนี้เหรอ
<laughs>
นี่หมดถ้วยหมดจาน
เฮ้ยเราถ่ายรูปที่ไหนไม่มีไม่หมดเลยนะ
อันนี้ค่ายไหนครับ
ฮะ
ลงแดงมิวสิก
ค่าย Channel Music
Channel Music
JibJib Music ตัวเนาะ
จีมิวสิก
มาขนาดนี้ต้อง JibJib Music แล้ว
โอเค
นี่ดู
โอ้ย <laughs> พอโดนเย็นแล้วเพี้ยน
<laughs>
<laughs> ตอนนี้2 ทุ่มกว่านะครับบรรยากาศนะครับ
บรรยากาศนะครับ ก็จะเห็นพระจันทร์
ไม่แน่ใจว่าเห็นแสงดาวหรือเปล่านะครับพระจันทร์นี่คือพระจันทร์นะครับ บนดอยหลวงเชียงดาวนะครับเจอดาวเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าดูจากตาแล้ว สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ อากาศก็ประมาณ10 กว่าองศานะครับตอนนี้
พี่ยิบตรงนี้มีสัญญาณแล้วส่งไลน์มาให้ผมนะ ทีมงานได้ป่าวะ
ไง เก็บภาพนี้ไว้นะ ไม่เคยเห็นใส่ไอ้นี่
เวลาไปเที่ยวก็มีบ้างอะเนาะหลวง
บรรยากาศโดยรอบตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันนะครับว่า เราจะเจอ หมอก เหมือนที่อย่างคิดไว้หรือเปล่านะครับ โอเคครับ บรรยากาศก็จะเงียบๆนะครับ สงบๆนะครับ โอเคมีรถเข้ามาอีกแล้วนะครับ ถ้ามาถึงป่านนี้แล้วก็ เหนื่อยเนาะ ต้องมาก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะครับว่าจะเจอ ทุ่งหมอกหรือว่าแค่ลมเย็นๆนะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้าครับผม ไปเฮ้า
ทำดี
นี่น้ำพริกสงสัยจะต้องโดนเอากลับไปสัก 2-3 กระปุกแล้วไม่ใช่ เนี่ยน้ำพริกมาอีกแล้วเขาเป็น
ใช่ไหม
signature
สู่ ถนนเส้นหลัก
เราจะไปฝางกัน
ไปฝางกันครับ เรากำลังออกจาก
ดอยหลวง
บริเวณดอยหลวงครับ
ดอยหลวงเชียงดาว
ดอยหลวงเชียงดาวออกจากรีสอร์ทดอยนับดาว ก็คนละ650อาหาร2มื้อคุ้มครับคุ้ม กับข้าว ระดับ VIP ของโรงแรมในกรุงเทพครับ
อร่อยจริง อร่อยสุดยอด
อร่อยจริงครับน้ำพริก นรกตาแตกเหรออะไรแตก
นรกตาแตกกับนรกอะไรน้ำพริก อะไรรีซอร์อะไรนะ
น้ำพริกน้ำพริกกะเหรี่ยงนะครับ
เออ
อร่อยมากครับอร่อยมากห่อไปรีโมทนี่ผมว่าสุดยอดแน่เลย เดี๋ยวก่อนกลับไปรีโมทเราจะต้องพกของจากทางนี้ไปหน่อยแล้วกันครับ
ชันไหมชันไหม
ชันไหมไม่เท่าไหร่ครับลงได้สบายครับ ขาขึ้นมาแล้วก็ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด เจอกันที่ใหม่นะครับที่ฟ้าห่มปกอุทยานแห่งชาติ ขอขอบคุณทริปนี้